รักษาสมดุลชีวิตคริสเตียน การดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเป็นการรักษาสมดุลระหว่างการอยู่ในพระคุณกับการรักษาชีวิตในทางที่บริสุทธิ์ บาปทั้งหมดของเราได้รับการอภัยแล้ว เรามีชีวิตอยู่ในพระคุณที่ถาวรของพระเจ้า แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้รับการเรียกให้ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม ปราศจากบาปด้วย สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรื่องนี้คือ คุณเป็นใครสำหรับพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำเพื่อพระองค์ แต่ถึงอย่างนั้น การกระทำของคุณก็มีผลและเป็นตัวกำหนดว่าคุณเป็นใคร ดังนั้น คนที่เป็นนักกีฬาก็เป็นเช่นนั้น เพราะเธอเล่นกีฬา เธอจึงถูกเรียกว่าเป็นนักกีฬา คนที่กล้าหาญก็เป็นเช่นนั้น เพราะเขาเลือกที่จะเอาชนะความกลัว และก้าวออกจากขอบเขตความปลอดภัยของตนเองอยู่เสมอ เขาจึงมีคุณสมบัติของความกล้าหาญ เขาจึงถูกเรียกว่าผู้กล้า เช่นเดียวกัน ความเชื่อคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ถ้าขาดการกระทำที่สอดคล้องด้วยแล้ว ความเชื่อนั้นก็ไร้ผล ความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติก็ตายแล้วอย่างนั้น ยากอบบทที่สองข้อยี่สิบหก เป็นจริงที่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณเป็นลูกของพระเจ้า แต่สิ่งนี้ก็ต้องแสดงออกด้วยหลักฐานที่จับต้องได้ เช่น การสื่อสารกับพระเจ้าผ่านการอธิษฐาน การพูดถึงพระองค์ การอ่านพระวจนะของพระองค์ การนมัสการ การสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆ ชีวิตคริสเตียนคือความสมดุลระหว่างพระคุณที่เราไม่สมควรได้รับ และการกระทำที่หากปราศจากแล้ว ความเชื่อก็ไร้ค่า มันก็เหมือนกับการเรียนรู้การปั่นจักรยาน ตอนแรกคุณเอียงไปด้านหนึ่ง จากนั้นก็อีกด้านหนึ่ง จนกระทั่งคุณค้นพบตำแหน่งที่สมดุล และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณไปข้างหน้าได้ ขอพระเจ้าประทานกำลังให้กับคุณในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ไปพร้อมกับการแสดงออกเป็นการกระทำอย่างเหมาะสม คุณคือการอัศจรรย์